และสรุปมาแล้วค่ะ นี่คือ 5 ปัญหาหลักๆที่ทำให้คนจำภาษาเกาหลีไม่ได้ ปัญหาที่ 1 ค่ะจำคำศัพท์อย่างไรดี อย่างแรกค่ะจำคำศัพท์อะไรก่อนคะในภาษาเกาหลีมันมีคำศัพท์เยอะมากใช่ไหมคะด้วยความที่เราเรียนภาษาใหม่ด้วย ทุกๆคำศัพท์เลยดูสำคัญ แล้วก็จำเป็นที่ต้องรู้ต้องเข้าใจต้องจำไปซะหมดเลย ดังนั้น คนที่เริ่มเรียนถ้าจะต้องการจำคำศัพท์เสร็จแรกเขมแนะนำคำศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันก่อน อาจจะไม่ได้เลือกว่าแบบเป็นคำนามเป็นคำกริยาเป็นคำบอกสภาพ หรืออะไรแบบนี้นะ แต่ถ้าเป็นคำศัพท์ที่เจอบ่อยๆในชีวิตประจำวัน เช่น กิจกรรมที่ทำทุกวันคำ movement ที่ทำในทุกวัน สิ่งของที่เจอในทุกวันคำทักทายต่างๆ ที่ใช้ในทุกๆวัน เริ่มจาก part นี้ก่อนค่ะ จะทำให้ทุกคนใช้ภาษาเกาหลีได้ง่ายขึ้น แล้วก็จำได้ง่ายขึ้นเพราะเราเจอดังนั้นมันจึงเป็นกลุ่มคำศัพท์ starter ใช้ได้ดีมากขึ้นจะจำได้ง่ายคำถามต่อมาเพื่อนก็เลยถามว่า แล้วคำกริยาเนี่ยเราควรจำแบบรากศัพท์หรือจำแบบการผันไปเลยดี ด้วยความที่ภาษาเกาหลีใช่ไหมคะมันมีการผันแบบเยอะมาก การผันอย่างหนึ่งคือการผันลงท้ายด้วยโย ซึ่งจะทำให้เราใช้ภาษาได้สุภาพมากขึ้น ทีนี้มันก็เลยเกิดคำถามว่าแล้วจำแบบผันไหมหรือว่าจำแบบอันนี้ไปเลยแบบรากศัพท์ไปเลยนะคะ ถ้าถามเขมเขมจะแนะนำว่าให้เธอ choose การจำรากศัพท์ เพราะว่าการผันเราเรียนในอนาคตได้ค่ะ เดี๋ยวเธอก็ไปเรียนการผันโย การผันสมิดา การผันยกย่องต่างๆ เดี๋ยวจะมีการผันเยอะมาก ดังนั้นถ้าเธอจำรากศัพท์ได้ เธอจะสามารถเอาคำศัพท์กลุ่มนี้ไปผันเป็นรูปอะไรก็ได้เว้ย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ รากศัพท์อ่ะมันทำให้เราสามารถไปค้นหาในพจนานุกรม แล้วมันเจอคำศัพท์ที่แม่นยำมากขึ้น ตรงมากขึ้น ลดความผิดพลาดในการสื่อสาร แล้วก็ค้นหาความหมายด้วยค่ะ ดังนั้นจำรากศัพท์ work ค่ะ 3 เธอไม่รู้ว่าเธอจะทำอะไรคำศัพท์ สมมุติได้คำศัพท์มาแล้วก้อนหนึ่ง จะเขียนดี คัดดี ใส่ flashcard ดีหรืออะไรดีคำตอบคือได้ทั้งหมด แต่ให้ลองทำแบบนี้นะคะ มันมีหลายวิธีทั้งเขียนใช่ไหมเอามาเขียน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 ซ้ำเขียนเกาหลีไทยไทยเกาหลีเกาหลีไทยไทยเกาหลีก็ได้ หรือเธอจะไปทำ flashcard ได้ หรือเธอจะไปใส่เป็นแอปพลิเคชันแล้วก็เล่นๆอะไรเงี้ยได้เหมือนกัน หรือเอาไปแต่งประโยคก็ได้ เอามาอ่านก็ได้ เอาไปใส่Post-it แล้วแปะผนังทุกอย่างได้หมดเลย แต่ให้ลองทำดูก่อน เพราะบางคนเขียนเขียนแล้วไม่ติดมือก็มีเหมือนแบบเขียนไปแล้วมันจำไม่ได้มันลืม แสดงว่าวิธีการเนี้ยไม่ลองปรับไปใช้ flashcard อาจจะดีกว่า หรือใช้ flashcard ไปแล้วเล่นแล้วมันไม่ได้อะไม่ work ลองเอาไปแต่งประโยคไหมให้ลองทำก่อนแล้วเลือกวิธีที่เรารู้สึกว่าเราสามารถใช้วิธีนี้ในการฝึกคำศัพท์ได้ดีที่สุดแล้วเลือกวิธีนั้นค่ะสำหรับเขมของเขมอะ flashcard เขมไม่ติดมือเท่าไหร่ของเขมเราชอบเขียนดังนั้นต้องหาวิธีการที่เหมาะกับเธอที่สุด แล้วมันจะอยู่กับเธอนานที่สุดแล้วเธอจะฝึกได้ดีมากขึ้น 4. พี่ขาหนูได้หน้าแล้วลืมหลัง เมื่อวานหนูจำได้วันนี้หนูลืมอีกแล้ว แล้ววันนี้ต้องจำคำศัพท์ใหม่หนูลืมอีกแล้วค่ะหนูทำอย่างไรได้บ้าง อาการจำแล้วลืมลืมแล้วจำเป็นเรื่องปกตินะคะ ถ้าจะเอาให้จำได้แม่นขึ้น ลองใช้ปริมาณที่คำศัพท์ที่เราจำอะลองกำหนดปริมาณที่มันพอดีพอดีกับเราจริง ๆ เข้าใจว่าวันหนึ่งอยากจำได้พันอยากวันหนึ่งอยากจำได้800คำด้วยปะใครก็อยากจำได้อย่างนั้น มันจะพิเศษมากถ้าจำได้นะคะ แต่ถ้าเราจำไม่ได้ ลองคัดปริมาณถามตัวเองว่าเท่าไหร่เราถึงรู้สึกว่าโอเค2คำไหม5คำไหม 10คำไหมเอาแบบที่จำได้แล้วพรุ่งนี้ตื่นเช้ามายังไม่ลืมนะ อันนั้นนะคือ work เพราะว่าถ้าสมมติเราแบ่งในปริมาณที่มันแบบพอดี พรุ่งนี้ก็ยังจำได้มะรืนก็ยังจำได้ นั่นแปลว่าเราสามารถเรียนจำนวนเท่านี้ในทุกๆวันได้ อย่างในชีทคำศัพท์เข็มแบ่งให้วันละ10เอาแค่10คำพอแล้วจำแล้วเขียนแล้วท่องอะไรเงี้ยให้มันจบพรุ่งนี้มาเพิ่มอีก10คำพอสิ้นสุดสิ้นเดือนมันจะไปจบที่300คำถือว่าไม่น้อยนะ300คำใน1เดือนไม่ได้น้อยนะคะ ดังนั้นลองจัดปริมาณของคำศัพท์ให้เหมาะสมกับตัวเอง ว่าแบบประมาณนี้เราโอเค ก็ยึดปริมาณนั้นไป 5 ค่ะ เลือกไม่ได้ว่าหนูจะเรียนคำศัพท์หรือหนูจะเรียนไวยากรณ์ก่อนดีคำศัพท์ก็สำคัญวะไวยากรณ์ก็สำคัญวะเลือกไปเลือกมาสรุปไม่ได้เรียนทั้งคู่นะคะ เขมแนะนำแบบนี้ ระหว่างที่เราเรียนไวยากรณ์ไปอ่ะมันจะมีตัวอย่างประโยคใช่ไหมทีนี้ทุกคนดูจากตัวอย่างประโยคแล้วมันจะมีคำศัพท์ที่ปรากฏขึ้นในตัวอย่างประโยคค่ะ ทุกคนสามารถจำจากตรงนั้นเบื้องต้นเป็น starter ก่อนก็ได้ เพราะว่าคำศัพท์ที่คัดมาให้ในประโยคเนี่ยมันจะมีการจัดมาให้เหมาะกับไวยากรณ์และเราก็จะได้เก็บคำศัพท์ขึ้นไปเรื่อยๆระดับต้นระดับกลางระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ดังนั้นถ้ายังไม่มีเวลาว่างมากพอที่จะไปเก็บคำศัพท์แยกต่างหากให้เก็บคำศัพท์จากไวยากรณ์ก็ได้ แต่ถ้าถามว่าพี่ถ้าให้เลือกจริงๆล่ะคำศัพท์ไวยากรณ์อะไร พร้อมกัน จบ คำศัพท์ไวยากรณ์ต้องพร้อมกันถึงจะดีที่สุดเพราะว่ามันไปคู่กันนะคะ ดังนั้นเก็บคู่กันดีที่สุดค่ะ และนี่คือ 5 ข้อที่มีเพื่อนมาถามเข็มบ่อยมากว่าคำศัพท์เกาหลีมันควรจะทำอะไร แล้วมันเป็นคำถามที่แบบได้รับบ่อยมากๆ ดังนั้นเธอลองเอา 5 ข้อนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูนะคะ เผื่อว่าเราจะสามารถจำคำศัพท์ได้ดีมากยิ่งขึ้น ส่วนใครที่ยังจำไม่ได้เข็มมีชีตเกมคำศัพท์เวอร์ชัน2 มาฝากค่ะ อยากสนทนาได้แต่จำศัพท์ไม่เก่ง ท่องแล้วก็ลืมไม่แน่ใจว่าจะจำอันไหนก่อนจำอันไหนหลัง ดีที่สุดควรจำวันละกี่คำ มีเวลาน้อยซื้อหนังสือมาก็เยอะแต่ว่าท่องคำศัพท์แล้วไม่เข้าหัวเลย ทั้งหมดนี้เข็มเข้าใจปัญหาดีค่ะ จึงมีน้องคนนี้เกมแบบฝึกหัดพิชิตคำศัพท์ 300 คำใน 30 วัน ชีตนี้เข็มจัดมาให้แล้วทั้งหมด 30 วันนะคะ แบ่งเป็นวันละ 10 คำ มีชีต plan ให้ recheck ความคืบหน้าในการทบทวนบทเรียนทุกวันคัดเลือกคำศัพท์และจำนวนมาให้แล้วในแต่ละวันคำศัพท์จำเป็นที่ใช้บ่อยทั้งหมดฝึกกว่า 300 คำค่ะ อันนี้เป็น 300 คำที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะ แบบฝึกหัดในแต่ละวันจะคลาสเป็นแบบเกมค่ะ สนุกสนุกหลากหลายจะได้ช่วยให้ทุกคนเนี่ยไม่เบื่อสนุกกับการจำคำศัพท์มากขึ้น อาจจะเป็นจับคู่คัดคำศัพท์การเขียนการเติมคำในช่องว่างเยอะมาก รวมทั้งหมด 30 วันชีตมีทั้งหมด 120 หน้าค่ะ น้องคนนี้นะคะ จัดเรียงมาให้แล้วเรียบร้อยทุกคนสามารถทำวันละชุด วันละชุดได้เลยครบ 30 วัน 300 คำพอดี ให้จองพร้อมกันในวันที่ 23-25 กรกฎาคมนี้นะคะประจำด้วยกันง่ายขึ้นเยอะ แล้วเจอกันวันที่ 23 กรกฎาคม 9 โมงตรงค่ะ